สวัสดีครับ ไม่ได้ทำคลิปเบเบดมานานเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ นี่ โอเค ไม่ได้ทำคลิปเบเบดมานานเพราะว่าเบียวเบลอตไปหน่อยนะครับ มาวันนี้มาทำอีกรอบนะครับ โดยเราจะมี cobaltdragoon กับ phoenixwing แล้วก็จะมาแนะนำ combo ใหม่ของทุกตัว ซึ่งอาจจะไม่ใช่ทุกตัวนะครับ เอ่มหนึ่งคือ Golem Rock combo นี้นะครับ ใส่ Ratchet Phoenixwing หรือของหรือ impactdrake นั่นแหละอันเดียวกันอะเก้าอะไรทุกอย่าง แล้วก็บิดดิสบอลเบด Golem Rock นะครับ burst ง่ายนิดนึงนะครับ แต่ว่า Ratchet นี่ burst ยาก ส่วน cobaltdragoon นะครับ คนไม่มี Elevate ก็จะจนนิดนึง ก็เลยใส่เฮกซ่า นี่ Ratchet Crimson การูด้าเลยเลยครับ โอเค เอาสองตัวนี้มาเจอกันก่อน น่าจะชุดห่างหน่อยเพราะต้องเปลี่ยนที่ชุด โอเค เราจะสลับกันชุดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะมีคนได้หนึ่งแต้ม ไล Golem Rock ได้สองแต้มไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็สลับเป็น cobaltdragoon ชุดก่อน เมื่อกี้อะไรอะไรงงมากเลยนะ เหมือน Golem Rock ตี cobaltdragoon เสียสมดุล Extreme Dash เสียเปล่า แล้ว Golem Rock ก็ตีเสียสมดุลอีกจนออกไปเองเลยครับ แล้วผมลืม warm สาย นี่นะครับการ battle แสนนาน แต่ stamina ก็น่าจะได้เปรียบเฮกซ่านั่นแหละครับ เพราะตอนนี้cobaltdragoon เราไม่มี Elevate นะครับ ก็เลยไม่มีที่ไปไม่มีเลเวลด้วย แต่ว่าผมกะจะซื้อเป็นกษัตริย์บาสมา เดี๋ยวมารีวิว เฮ้ยหยุดดิเออ เฉียดชิวนะครับ นี่คือ Golem Rock ได้สามแต้มแล้ว ทีนี้ก็ชุด Golem Rock ก่อนอีกนะครับ Set three two one go shoot คราวนี้นานกว่าเดิมอีกนะครับ ไม่มีการ Extreme Dash มันก็เลยนาน แต่ว่า Golem Rock ตีเขาว่าคุณกระแทกลายไปน่าจะเสีย stamina นิดนึงครับ ตอนนี้เสีย stamina ทั้งคู่เลยครับ แต่ดูcobaltdragoon ดูเสียแรงมากกว่า แต่cobaltdragoon ก็โดนเขาปั่นหมุนให้ตลอดเลยครับ และ โอเคครับ Golem Rock ได้สี่แต้ม Golem Rock ชนะนะครับ ด้วย combo นี้ ส่วน cobaltdragoon ก็ใช้ combo นี้ โอเค แป๊บ ได้เวลาแนะนำ combo ของตัวอื่น อันนี้ไม่รู้แนะนำเพอร์ซิลดาร์กอันนี้ไม่รู้แนะนำไปหรือยังนะครับ แต่แนะนำอีกรอบก็ได้ นี่เพอร์ซิลดาร์กนี่เลย นี่ครับ นี่ Ratchet Silver Wolf แล้วก็ Bit Under Needle ก็คือ อันนี้เพื่อนแนะนำมาเองครับ แล้วก็ จะให้สู้กับ Phoenix Wing เนี่ยครับ Phoenix Wing หนึ่งหกศูนย์ ของบิดคอบอลอะครับ ก็เก่งอยู่พอตัวนะครับ แต่ไม่ได้เก่งมาก เอาจริง เดี๋ยวมี combo น่าสนใจอีกนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวต้อง ขอเวลาเปลี่ยนที่ชุดแป๊บนะครับเปลี่ยนที่ชุดแล้วนะครับ ผมมีเคล็ดลับจะสอนก่อนนะครับ วิธีการ warm สายนะครับ อันนี้คือการ warm สายนะครับ มันจะเป็นการดึงให้สายตึงนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้ามาช้าๆ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ถ้าทำอย่างถ้าถ้าทำอย่างนี้ตอนอยาก warm สายสายจะพันกันข้างใน แล้วเราจะ shoot ได้ไม่แรงครับทำอย่างนี้เราจะ shoot แรงครับทำแบบช้าๆครับ เราจะ shoot แรงขึ้นนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย ใช้ตัวหมุนขวาสองตัวก็ต้องใช้ที่ชุดสายเอ้ยเชือก เอ๊ะ เออเชือก ต้องชุดใส่ defense ก่อนใส่ attack ใช่ไหมครับทุกคนไม่แง่เช็คประจา โอ้ แด เคหนึ่งแต้มฮะ เมื่อกี้อะไรไม่รู้ เมื่อกี้ Phoenix Wing Extreme Dash มาใช่ไหมแล้วโดนไอ้นี่เคาน์เตอร์มาตรงเนี้ย แล้วมันก็เด้งนิ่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 งแล้ว มันก็ เออ แล้วมันก็มาชนตรงเนี้ยเสีย stamina แล้วก็รื่มไปเลย เมื่อกี้งงมากเลยนะครับ <laughs> อันนี้ชูใส่ defense ก่อนรัวๆนะครับ เพราะมันเป็น attack ไทย สองหนึ่งนะครับ Phoenix Wing ได้เปรียบแล้ว ได้ข่าวสนะว่าจะมีสนาม Air Ride Extreme Dash เอ้ย ไม่ใช่ดิ สนาม เรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้ เออ แต่เก่งอะสนามนั้นอะ defense อะตายแน่รอรัวๆ ยกเว้นถ้า dash ไม่โดน defense ก็ไม่ตาย แต่ Phoenix Wing combo นี้ stamina เยอะอยู่นะครับ แต่ข้อเสียคือถ้า shoot ลงไปก่อนมันจะ dash เสียเปล่าเราซื้อได้สองสองสองนะครับ Let's set three two one go shoot. Let's set three two one go shoot. What the What the กด กด ดูเหมือน Phoenixwing จะได้สี่สองนะครับ โอเค แนะนำ combo อื่นบ้างนะครับ นี่ เอ้ย เห็นยัง นี่ impactdrake เอิ่มแป๊บนึง impactdrake รัชเชตวิสาลอตจำได้จำไม่ได้ห้าอะไร ฟรีบอล คือ ว้าว ไม่ได้พูดเลย เอาไปสู้กับดากุนเฮกซ่าฮะ ทีนี้แสดงว่า Impact Drake ต้องใช้ที่ชู ซ้าย เออ แต่เรารู้อยู่แล้วว่าใครจะชนะ เออ เพราะว่าไม่มี Impact Drake combo ไหนที่ชนะ cobaltdragoon ยากได้ยกเว้นคนนั้นจะแบบ ใช้แบบ combo เดิมมาเป็นเดือนถึงจะทำได้ หรือบางคนก็ไม่เป็นเดือน ทำไมผมคิดง่ายถึงชุด เขาว่าคุณได้สองแต้มค่ะ เมื่อเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันชนออกนะ อยากให้มันเห็นวิธีการดูดหมุนของคอบอล น่าจะชุดคอบอลก่อนนะ นี่วิธีการดูดหมุนของคอบอลซึ่งไม่รู้ เมื่อกี้ใครได้หนึ่งนะคอบอลใช่ไหม เอ้ยคอบอลได้สองดิ หรืออาจจะดูผิด เดี๋ยวค่อยขึ้นคะแนนจริงทีหลังก็แล้วกัน ไปตีดิตีดิตีดิ ถ้าดูดหมุนช้าแบบนี้คอบอลก็เสีย stamina ไปด้วยนะฮะ แต่ Impact ที่ผมต้องยอมรับว่าใช้มานานกว่า cobaltdragoon นะฮะ คือตอนนี้คอบอลได้ เออข้ามไปก่อนแล้วกันลืมแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ นี่ครับ dranbuster ที่ เพื่อนที่เล่นเบเบดเก่งที่สุดในพวกเราอะฮะ จัด combo ให้ คนนั้นเขาเก่งที่สุดเลยครับ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อยกเว้นเขาจะมารีวิวกับผม ถ้าเขามานะผมจะเอ่ยชื่อ ให้มันสู้กับ ว้า เอิมเอาเป็น WizardRod อันนี้ก็แล้วกัน combo ที่ผมรัก เออแต่ dranbuster นี่มัน ต้องชูดหลังนะ ถึง WizardRod จะ dash ไม่โดน แต่มันก็ต้องชูดหลังอยู่ดีอะ ไม่งั้น มันจะเสียเปรียบ เราต้องให้มันแฟร์ๆเพราะ WizardRod dash ไม่โดนสักห้าครั้งถึงจะ สักสามครั้งถึงจะเท่า stamina ตอน shoot ลงไปของ dranbuster เอ้ย ผิด ผิด เมื่อกี้เผลอ เผลอ ลืมว่า dranbuster ก็ใช้ที่ชุดนี้ WizardRod ทำท่าจะแพ้แต่ มั้ง ไอ้ dranbuster combo นี้ดูดหมุนได้แต่ว่ามัน stamina น้อยนี่คือปัญหา นี่ดูท่ามันกระเด้งกระดอนไปกลางสนาม นี่หมุนอย่างตั้งฉากแล้วก็ spin finish อย่างสวยงามมันสวยงามตรงไหนวะ WizardRod ได้หนึ่งแต้ม เออ นี่ WizardRod ได้สองแต้ม ถูกแล้ว เฮ้ย เข้าใจปะเนี่ย WizardRod อย่าแดนมั่วเอง เออ อย่าแดนเออ WizardRod ได้สี่แต้ม แป๊บหนึ่งนะครับ รอ ไม่รู้ว่าอันนี้เคยแนะนำไปหรือยังนะครับ ตื้อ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  นี่นะครับ combo one x one มากเลย ตอนที่ซ้อมอ่ะ มัน ไม่ค่อยลงตัวแต่พอให้แม่เล่นมันลงตัวมากเลย หมุนขวาต้องเจอตัวหมุนขวาใช่ไหม เจอใครเดีย เจอ Golem Rock ก็ได้ แต่แพ้ตัว Golem Rock มั้งไม่รู้แต่ Golem Rock combo นี้ burst ง่ายเอ้ยแต่ลาเช่นมัน burst ยากอยู่นะ Set three two one go shoot เออเอาเอาเกิดอะไรขึ้น โอเค รู้ผลแล้วเรียบร้อย ยกเว้น Golem Rock กับ burst ถ้า Hell Ham ถ้า Hellhammer เสียแรงไปถึงขั้นนั้นแล้วอะไม่มีโอกาสชนะ ยกเว้น burst หรือ Extreme นะครับ Over ก็ไม่ค่อยมีโอกาสอะ Extreme กับ burst อะมีโอกาสกว่า แต่บางทีถ้าตีถูกจุดจริงๆก็น่าจะสปริงเขาได้อยู่ แต่อันนี้ก็เหมือนถ้าเหมือนเดิมนะครับ Golem Rock ไม่เสีย stamina แต่ Hellhammer มันเสียศูนย์ Golem Rock ได้สอง เมื่อไหร่จะครบ เอาเข้าไป แล้วเคาน์เตอร์ของ Golem Rock ไม่แผ่ว ไม่ลืมบอกไป Dragoon combo นั้นของผมเคาน์เตอร์ได้ด้วยนะครับ เคาน์เตอร์ทีนึงอีกฝ่ายเสีย stamina หนักเลย Golem Rock ได้สาม อีกแต้มเดียว ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคปึ้งปีปึ้ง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  ปึ้งปึ้งปึ้งเออเอาเข้าไปเออ เออ ขออีกรอบแล้วกันนะคะ เมื่อกี้มองไม่ทัน กระพริบตาพอดี กระพริบตาพอดีมองไม่ทันถ้าใครช่วยมองก็คอมเมนต์มาที่ได้โอ้โห เมื่อกี้ควรภาพช้าควรนะ เออ เริ่มล็อกได้สี่แล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา เรามาต่อกันดีกว่า combo Unicorn Sting combo นี้ เราให้มันมาสู้กับกับ WizardRod แน่นอนว่า WizardRod ต้องชุดก่อน WizardRod combo เดิมที่รีวิวไปในคลิป Impact เลยนะ อันนี้สูสีกับ WizardRod combo นี้มากเลย ยกเว้นถ้าตีไม่โดนมากนะก็จะไม่สูสี เนี่ยแบบเนี้ยถ้าตีไม่โดนมากก็จะไม่สูสี แต่ combo นี้เก่งนะ WizardRod ได้หนึ่งแต้ม เอา WizardRod เสีย stamina มากได้ เฮ้ยอะไรวะ โอเค แดนไม่โดนแบบนี้ยังไงมันก็แพ้โดยที่ขาดลอยมาก แต่ combo เนี่ยเก่งนะทำให้ WizardRod เสียหลักบางทีถ้าตีถูกมุมจริงๆอันนี้ยากอันนั้นยากมากเลยนะตีถูกมุมจริงๆอ่ะผมเคยเจออ่ะแต่หายากมากตีครั้งเดียว WizardRod หัวชนพื้น จบดี เออ โอเคครับ WizardRod ได้สองแต้ม ตี เอ้ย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  อ่ะ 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 อ่ะอ่ะอ่ะ รู้ปะ ผมขอโปรโมทช่องคนอื่นหน่อยแล้วกัน ชื่อช่องวิดีอัมบารอนนะครับ เป็นช่อง stream เกมของเพื่อนผม เขาจะ stream หลายเกมในคลิปเดียว ไม่ใช่คลิปดิไลฟ์ ไลฟ์นะครับ ซึ่งผมไม่ได้ไลฟ์ ผมชอบลงคลิปมากกว่า ไลฟ์มันแบบ ปื้อ แต่แต่ช่องนั้นก็ไม่ ลงคลิปนานอยู่นะครับ กว่าจะลงเพราะตอนนี้มีคลิปเดียวเอง เฮ้ย ลงตอนนี้น่าจะนานอ่ะ ฮะ เปล่าไม่อะไรครับ อันนี้ขออีกรอบนะครับ เพราะมันลงนานเกิน เอาเป็น WizardRod ได้เท่าไหร่วะสามเหมือนเดิมก็แล้วกัน ขอลดแต้มนิดนึง WizardRod ได้สามเพราะลืม เพราะลืมแต้มหรือไม่ลดวะ ไม่รู้ ไป หรือเพิ่มวะไม่รู้สามก็แล้วกัน ตี แดดไปโดนอย่างนี้มันก็ต้องขาดลอยอยู่แล้วสิคะเฮ้ยแต่อันนี้แก้ทาง WizardRod ใส่ combo อะไรวะ meta ได้นะ เพราะตอนนี้ meta มันไม่ใช่ เก้าอะไรสักอย่างเก้าของ impactdrake แล้วก็บอลแล้วนะ เพราะว่า พ่อของเพื่อนผมที่เล่นเบเบดเก่งที่สุดในหมู่ผมอะเขาบอกว่าตอนนี้เน้นหมุนนานไม่เน้นกัน burst แล้ว แต้ม เฮ้ย นี่มัน รอบที่ห้าแล้วหรือเปล่า มันผิดรอบนี่วะ มันผิดแต้มโอ้ย ไม่เล่นเพลินเกิน โอเคทุกคนคลิปนี้จบแค่นี้พอแล้วนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย
อย่าลืมไปติดตามช่องมินิอันบาลัน